ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับ Art Trader ทุกท่าน นะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือตลาดหลักทรัพย์ ของประเทศมาเลเซีย หรือเราเรียกสั้นๆว่า Bursa Malaysia นะครับสำหรับภารกิจนี้ก็คงเป็นภารกิจในฝันนะครับของเทรดเดอร์ทุกคนในการที่จะแสวงหา opportunities หรือโอกาสในแง่ของการลงทุนนะครับเพราะว่าเทรดเดอร์เองก็รู้อยู่นะครับว่าถ้าเราเทรดอยู่ในตลาดเดียวเนี่ยแน่นอนครับหากเกิดความผันผวนหรือความไม่แน่นอนเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดความเสี่ยงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของอาร์ตตัวพ่ออย่างผมเนี่ยนะครับก็คือพยายามที่จะพานักลงทุนทุกท่านนะครับสมาชิก Art Trader และบุคคลที่สนใจนะครับ เข้ามาในโครงการนะครับเพื่อขยายโอกาสหรือช่องทางการลงทุน ในการมาครั้งนี้นะครับเราก็ทาง Chart Master เนี่ยได้รับการ support เป็นอย่างดีนะครับจากทางตลาดหลักทรัพย์ ผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจากการประชุมในครั้งแรกของเราเนี่ยจึงเป็นที่มาของงานสัมมนานะครับที่จะเกิดขึ้นในวัน เสาร์ที่ หก กันยายนนะครับนั่นก็คืองานสัมมนาที่เราเรียกว่า Commodity Trader นะครับ ในงานนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารนะครับระดับ General Manager นะครับของทาง บี เอ็ม ดี หรือ Bursa Malaysia Derivative นะครับจะมาแนะนำ Product ที่น่าสนใจ สอง ตัวด้วยกันก็คือ หนึ่ง ซี พี โอ นะครับอย่างที่ทราบอยู่แล้วว่า ซี พี โอ หรือ Crude Palm Oil นะครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับทางด้านโภคภัณฑ์อันดับหนึ่งของประเทศมาเลเซียนะครับถ้าคุณนั่งเครื่องบินแล้วก็บินมาที่มาเลเซียเนี่ยแน่นอนคุณจะเห็น ไร่ใช้ว่าสวนสวนปาล์มนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับที่ประเทศมาเลเซียนะครับสามารถผลิตน้ำมันปาล์มเป็นอันดับหนึ่งเป็นอันดับต้นๆนะครับของโลกนะครับนั้นน้ำมันปาล์มก็จะอยู่ในหลายผลิตภัณฑ์ด้วยกัน หากเทียบเอ่อเขาเรียกว่าสภาพคล่องหรือ liquid ของตัว Product แล้วก็ถือว่า สภาพคล่องหรือตัวจำนวนสัญญานะครับต่อวันหรือที่มีการเทรดก็เทียบเท่ากับตัว set ห้าสิบ ในบ้านเรานะครับนั่นก็คือหนึ่ง Product ที่น่าสนใจ อีกหนึ่ง Product ที่น่าสนใจก็คือ Gold Futures นะครับเพราะว่า ตลอดเวลาที่ผมนั่งคุยกับทางผู้บริหารตลาดทรัพย์ที่นี่นะครับเขาก็บอกว่าเขาพยายามเรียนรู้ นะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทองคำนะครับเพื่อนำมาช่วยในการแก้ไขปัญหานักลงทุนเพราะว่าอย่าลืมว่าถึงแม้จะมีโบรกเกอร์ offer นะครับการเทรดทองคำเยอะแต่โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นโบรกเกอร์ที่เรียกว่า Gold Spot หรือโบรกเกอร์เถื่อน การที่ตัวตลาดหลักทรัพย์เองนะครับได้ทำการเปิด Gold Future เนี่ยขึ้นมาก็ ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีของตัวนักลงทุนเองนั่นก็เป็นทางเลือกนะครับให้กับนักลงทุนนะครับทั้งไทยแล้วก็เทศนะครับในวันที่ หก เมษายนนี้นะครับทาง ตลาดหลักทรัพย์มาเลเซียนะครับ จะส่งวิทยากรเข้ามาแนะนำแล้วก็พูดคุยกับทางเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือ General Manager Mister Free นะครับ แล้วก็ทางด้าน Executive Vice President นะครับ Mister Suresh ทั้งสองท่านจะมาให้ความรู้เกี่ยวข้องกับตัว Product เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่สนใจนะครับ ชาวไทยที่สนใจสามารถที่จะเข้ามานะครับลงทะเบียนนะครับผ่านหน้าเว็บไซต์ technical day dot com นะครับ คลิกเข้าไปที่หัวข้อ Community Trader นะครับ แล้วก็ส่งโดยอีเมลนะครับ หรือท่านสะดวกนะครับ ก็ส่งรายชื่อมาที่มือถือนะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อนามสกุลมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า เพื่อลงทะเบียน สิทธิประโยชน์มากมายนะครับสำหรับตัวนักลงทุนเอง เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคุณไม่ต้องแสวงหา opportunity ในต่างประเทศ เพราะบางครั้งผมเข้าใจว่าเราสนใจที่จะลงทุน เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่มีเวลาหรือไม่มีเวลาเพียงพอที่จะบินมาในต่างประเทศงั้นทาง Chart Master หรือทางผมนะครับ ก็ได้ทำการ support ในเรื่องนี้ ในโปรเจกต์นี้นะครับ เราเป็นโปรเจกต์ที่ต้องยอมรับว่าทางผมเนี่ยควักกระเป๋าเองเลยนะครับ คือเราไม่ได้รับการ support ใดทั้งสิ้นเราอยากจะนำพาสิ่งดีๆนะครับ สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ทางเลือกให้กับตัวนักลงทุนนะครับ แล้วก็บรรยากาศผมอยากจะให้นักลงทุนทุกท่านนะครับ ได้ดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆของตัว Bursa Malaysia นะใหญ่มากนะครับ เราจะเห็นด้านหลังเนี่ยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ Bull and Bear นะครับสัญลักษณ์เป็นรูปปูนปั้นนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้กันในเชิงจิตวิทยาของอความต้องการในการซื้อและก็ความต้องการในการขายนะครับ ถ้าเกิดเราลองมามอง back กลับนะครับไปนะครับ ท่านจะได้เห็นบรรยากาศด้านหลังผมเป็นตึกของ Bursa Malaysia นะครับ ซึ่งค่อนข้างอลังการ แต่ว่าตึกนี้เนี่ยจะเปิดทำการอีก สองหรือสาม ปีแล้วก็ย้ายไปที่ใหม่นะครับ ซึ่งใหญ่แล้วก็ทันสมัยกว่าเดิมมากนะครับถือเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้นักลงทุนเตรียมตัวมาในวันที่หกนะครับ ก็คือเตรียมคำถามนะครับ ข้อสงสัยใดก็ตามเนี่ย คุณสามารถมาถามได้เลย เพราะว่าตลาดทรัพย์มาให้ความรู้กับคุณเองนะครับมันเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์นะครับในตลาดการลงทุน เพราะว่าผมก็ได้มีโอกาสในการเดินทางไปในในหลาย ๆ ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน สิงคโปร์ มาเลเซีย ลาว เอ่อ เวียดนาม อินเดียนะครับ ก็หลายประเทศด้วยกัน เราก็ไปเห็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็โอกาสในการลงทุน ที่นี่นะครับ ตามจากประสบการณ์ผมที่ผมได้มีโอกาสมาเป็น guest speaker บรรยายนะครับอยู่บ่อยๆ ให้กับทางโบรกเกอร์ แล้วก็ทางตลาดทรัพย์เนี่ยเราเห็น โอกาสในแง่ของการลงทุน เพราะว่าถ้าเทียบ ค่าเฉลี่ยขององค์ความรู้ของคนนักลงทุนเนี่ยเราก็ถือว่าทางเมืองไทยเนี่ยนะครับเรายังถ้าพูดถึงในเชิงของ Technical Analysis เราค่อนข้างที่จะเจาะลึกกว่าเขานะครับ ที่นี่คนโดยนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็ยังเหมือนบ้านเราในบางส่วนก็คือยังสนใจงานสัมมนาที่เป็น Stock Trip นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราทาง Chart Master หรือทางผมเนี่ยได้มาบรรยายแนะนำความรู้นะครับเกี่ยวข้องกับ ระบบความคิดหรือ thinking การลงทุนใน ในแต่ละประเทศเนี่ยผมว่าได้รับกระแสหรือการตอบรับค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า ข้อคิดที่สำคัญในแง่ของการลงทุนเนี่ยก็คือนักลงทุนเองเนี่ยจะต้องมีกลยุทธ์ ส่วนบุคคลนะครับที่ สามารถที่จะ ประเมินหรือคาดการณ์นะครับทิศทางการเคลื่อนไหวของตลาดได้ล่วงหน้า ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทางผมและติดตามผ่าน Facebook คุณจะได้เห็นว่าวันนี้นะครับตลาดหลักทรัพย์มีการปรับตัวขึ้นฮิตเป้าหมายที่เรา forecast ไว้ในครั้งที่แล้วก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนี้ก็ หกสิบสาม เศษๆแล้วนะครับตอนที่ผมมอนิเตอร์ตลาดอยู่ปัจจุบันนะครับเราพยายามทาง Chart Master เราพยายามที่จะแนะนำหรือว่าสอนนะครับโมเดลในการวิเคราะห์หรือการคาดการณ์ล่วงหน้าให้กับตัวนักลงทุนนะครับว่าแต่ในแต่ละโมเดลเนี่ยจะมีข้อเด่นหรือข้อด้อยอย่างไร แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเน้นไปที่ความฉลาดนะครับหรือความ genius ของสมองมนุษย์ ดังนั้นคนที่สนใจในส่วนของแนวทาง Art Trader เนี่ยคุณก็ต้อง ต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับว่าในระบบการเทรดนะคุณจะเป็นเฉพาะ follower อย่างเดียวไม่ได้ คุณจะต้องเป็นคนที่คิดแล้วก็ประเมินด้วย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์การลงทุนที่ไม่เหมือนกัน การที่บังคับให้คนทุกคนเนี่ย ลงทุนเหมือนกันเข้าพร้อมกันออกเหมือนกันคงเป็นไปได้ยาก เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ความทนทานทางด้านจิตวิทยานะครับ การถือครอง ความกลัวต่อความผันผวนตลาดก็เป็นปัจจัยหนึ่งทำให้ตัวนักลงทุนเองไม่สามารถที่จะเป็น follower ที่ดีได้ แต่แน่นอนครับตัวนักลงทุนเองสามารถที่จะนำเอาองค์ความรู้ที่เรามอบให้เนี่ยไป ประยุกต์แล้วก็ปรับให้เข้ากับสไตล์การลงทุนของแต่ละคนนะครับนั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำเพราะว่าโลกของการลงทุนมันกว้างมากนะครับ คุณอาจจะ มีโอกาสนะครับได้เข้ามา ลงทุนในต่างประเทศนะครับเราลองแสวงหาจะเริ่มต้นจากประเทศใกล้ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ลาว เวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซียนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะครับตลาดที่มีความพร้อมที่อยู่ใน area ละว่าละแวกบ้านเรานะครับผมว่ามาเลเซียมีความพร้อมสุดนะครับแล้วก็คนมาเลเซียกับคนไทยเนี่ยค่อนข้างใกล้ชิดกันมากนะครับแล้วก็สไตล์การพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเข้าใจง่ายนะครับคุณพูดสไตล์ไทยๆนะครับไม่ต้อง accent มากนะครับเขาก็เข้าใจในขณะเดียวกันเขาพูดกลับมาเนี่ยในสไตล์ภาษาอังกฤษแล้วก็เข้าใจนะครับเพราะว่า สไตล์การพูดหรือสำเนียงเนี่ยนะที่เราเรียกว่า Singlish ภาษาอังกฤษเขาจะมีเอออาร์ละเลอนะครับถ้าเขาเป็น Original Malay Chinese นะครับแต่ถ้าเขาเป็นเอ่อมุสลิมนะครับหรือคนที่เป็นมาเลมาเลเนี่ยภาษาอังกฤษเขาก็จะ คล้ายกับ Singlish แต่จะไม่มี ลงท้ายเอออาร์ลาเลอนะครับซึ่งเวลาฟังก็เขาเข้าใจง่าย เดี๋ยวคืนนี้เราจะมีการอัปโหลดนะครับบทสัมภาษณ์นะครับมิสเตอร์ฟรีนะครับซึ่งเป็น General Manager ของ ตลาดทรัพย์ของ บี เอ็ม ดี ก็คือ Bursa Malaysia Derivative นะครับซึ่ง เป็นหนึ่งใน Product นะครับมีหลาย Product ที่ที่น่าสนใจ ข้อดีของตัวตลาดนี้นะครับก็คือคุณได้มีโอกาส ถึงแม้คุณจะเทรด ที เอฟ อี เอ็กซ์ ในบ้านเรา Set ห้าสิบ Index Future หรือว่า Single Single Stock Future นะครับผมว่า ข้อดีของมาเลเซียนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยถ้าเทียบเป็น Index เขา Index เขาค่อนข้างไม่ผันผวนมาก ค่อยๆ growth นะครับมีอัตราการ growth ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอน่าสนใจนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการ test โดยใช้ เครื่องมือทั้ง สี่ โมดูลของ Art Trader ก็คือ Wave Momentum Fibonacci แล้วก็ Candlestick ก็ปรากฏว่าเครื่องมือเนี่ยสามารถบ่งบอก ทิศทางนะครับหรือรูปแบบการคาดการณ์ล่วงหน้าได้อย่างมีนัยสำคัญนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะครับว่า เวลามาลงทุนต่างประเทศคุณจะไม่เข้าใจนะครับคุณต้องมาอ่านเรื่องภาษานะครับเพราะว่าในเชิงของการเทรดด้วยกราฟ หรือคนที่ based on technical analysis เนี่ยผมว่าการดูกราฟนะครับหรือว่าการประเมินด้วยกราฟนับเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าใจเรียนรู้ครั้งเดียวนะครับ สามารถประยุกต์ใช้งาน ในตลาดได้หลายตลาดนะครับ นี่ก็ช่วงนี้เป็นบรรยากาศเย็นๆนะครับ ตัวมาเลเซียเองเนี่ยเป็นประเทศที่มี ในแง่ของตัวเวลาเนี่ยเร็วกว่าบ้านเราหนึ่งชั่วโมงนั้นถ้าเกิดตอนนี้ที่มาที่ผมเนี่ยเป็นเวลา บ่ายสามครึ่งนั่นหมายความว่าที่เมืองไทยก็จะบ่ายสองครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองติดตามกันนะครับ ผมยังคงอยู่ที่มาเลเซียเนี่ย จนถึงวันศุกร์นะครับ จะมีกิจกรรมที่ผมต้องไป participate หรือไปประชุมค่อนข้างมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีนะครับที่ทางคนไทยอย่างเราเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาแชร์ไอเดียด้านการเทรด แล้วก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับของนักลงทุนชาวต่างประเทศ ผม ไปหลายประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน อินโดนีเซีย อินเดีย นะครับ แล้วก็สิงคโปร์นะครับ การตอบรับเนี่ย ของนักลงทุนชาวต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับ ถ้าเกิดเรานำเสนอโมเดลการลงทุนที่ถูกต้องนะครับ มีเหตุเป็นผลไม่ใช่ว่าเอาอินดี้มาตัดกัน cross กันแล้วขึ้น หรือไม่มาพูดถึงว่าเทรด กี่วันจะร่ำจะรวยนะเขาไม่สนใจเขาสนใจว่า เขาจะได้เงินจากการลงทุนในตลาดแบบ long term อย่างไร คิดอย่างไร แล้วเขาจะแก้ปัญหาได้อย่างไร บริหารพอร์ตอย่างไรทำ money management อย่างไร แล้วก็มีสัญญาณการ confirm ในแง่ของตัวกราฟอย่างไรนั่นเป็นจุดที่เขาสนใจ Chart Master เป็นผู้นำนะครับทางด้านการเรียนการสอนเกี่ยวกับข้องกับ critical thinking หรือระบบการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะครับ เราทำเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยได้มีการวางแผนล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าและก่อนที่จะออก คุณจะเข้าคุณจะต้องรู้ว่า body of knowledge หรือองค์ความรู้อะไรที่คุณใช้ในการ entry ในตลาด ในขณะเดียวกันเวลาคุณจะออกเนี่ยคุณก็ต้องรู้ด้วยว่าทำไมถึงออกออกเพราะอะไร ตลาดเป็นอย่างที่คุณคิด คุณออกเพราะคุณ take profit คุณยังไม่ออกเพราะคุณต้องการ let profit run คุณต้องการออกเพราะว่าคุณคิดว่าความเสี่ยงของความผันผวนเนี่ยคุณทนไม่ได้ ทนไม่ได้เพราะอะไร มีสัญญาณอะไรเป็นตัวบอกคุณนั่นคือจุดนะหัวใจสำคัญตัวนักลงทุนนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะกลับมาพบกันนะครับ คืนนี้กับบทสัมภาษณ์ของมิสเตอร์ฟรีครับ General Manager ของ บี เอ็ม ดี หรือ Bursa Malaysia Derivative นะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับ กับการอัปเดต พรุ่งนี้ถ้ามีกิจกรรมต่างๆ ผมอาจจะโพสต์ผ่านตัว Facebook ให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับหวังว่าท่านคงประสบความสำเร็จในแง่ของการลงทุนนะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ